ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาจากบาร์มารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้ามาจัดเต็มมากๆ คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะแต่งหน้าแน่นขนาดนี้นะคะ <laughs> แต่แบบว่าฟังแบบพอดแคสต์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมเติมเติมปรากฏว่าโอ้โหสะพรึงเลยมีขนตรงขนตาด้วยทั้งๆที่เวลาทำ how to ไม่คิดจะแต่งขนาดนี้นะคะ วันนี้ทุกคนเห็นรูปบอกแล้วนะว่าวันนี้เราจะมารีวิวของจากแบรนด์ไทยอีกแล้วก็คือเป็นแบรนด์โปรดของปาล์มก็คือ sivanna Color นั่นเองนะคะ เขาออกผลิตภัณฑ์ เอ่อวันหนึ่งเนี่ยนะน่าจะมีสักสี่ตัว <laughs> คือดิฉันเนี่ยติดตามเพจเขาใช่ไหม แล้วก็แบบพอเขาออกของใหม่ปุ๊บปามปามไปเซลเขาเลยว่าของออกใหม่ทุกสามวินาที คือแบบออกใหม่อีกแล้วเหรอจ๊ะ ฉันตามแทบไม่ทันแต่ว่าของเขาดีอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่วันนี้จะมารีวิวก็คือ ลิปสติกนั่นเองค่ะ มันก็รู้ซีดๆอยู่ อันนี้ลง tint ไว้เราเช็ดไปแล้วนิดนึงนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะชวิง อันนี้นะคะ sivanna เฮ้ย ต้องอ่านแบรนด์ใหม่ sivanna Colors ค่ะ Dewy Water Tint นั่นเองนะคะปั๊มสอยมาทั้งหมด สาม สีเลยนะคะ ก็จะแบบสีครอบคลุม แล้วก็ราคาดีราคาหลักสิบนะในแอปอ่ะเดี๋ยวมาดูอันแรกก่อนนะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ packaging ก็จะเป็นแบบนี้ นะทุกคนพอจะเห็นกันไหมอ่ะฮะอ่ามันจะเป็นแข็งๆหน่อยแล้วข้างหลังอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบปรุปรุใช่ปะแล้วก็ดึงออกอะไรเงี้ยนะคะ ก็อันแรกชื่อสีว่า Strawberry Milk นะคะ นี่นะคะศูนย์หนึ่งก็จะเป็นออกแนวชมพู ชมพูชมใจชมใดชมเอยซึ่ง packaging น่ารักมาก เธอดูดิ น่ารัก แล้วก็แบบมีความแบบสกรีนอะไรของเขาไป แล้วก็ก้นก็จะมีชื่อสีบอกกล้องโฟกัสไหมจ๊ะอ่ะฮะ อันนี้เป็นสีชมพู ซึ่งเป็นสีที่ถือว่าบำใช้ก็ค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะคะอ่ะ applicator จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ส่วนสีก็ ชมพูเลยค่ะ ไม่มีความติดส้มหรือว่าติดแดงใดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงกันที่ปากเลยนะ ก็จะซูมนิดนึงโอ้ย makeup วันนี้คือสวยนะคะ นี่คือพอจะเห็นกันนะ เนี่ย สีมันแบบน่ารัก แล้วเนื้อมันนุ่มค่ะ กลิ่นหอม applicator ไม่แข็งค่ะ เนี่ยลงไปเลย ลงเกินๆได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาว่าสีมันไม่ได้แน่นมากค่ะ เธอฉันขอโทษทีพอดีวันนี้มัน makeup แน่นใช่ไหมพอ makeup แน่นเนี่ย ความเป็น water tint ของเขาก็เลยจะดูแบบ มันดู เยอะอะแต่จริงๆอะสีมันน่ารัก สีมันหวานแหวว มันแบบน่ารักมากเธอดูดิ คือถ้าดิฉันแต่งหน้าผิดเองนะคะ ต้องแต่งหน้าเบาๆ สวยๆ อะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆ วันนี้ก็แต่งหน้าสวย แต่ประเด็นว่ามันหนักไปนิดนึงอะ ให้ดูความจุยซี่ มันมีความจุยซี่ มีความแบบเคลือบเคลือบปากเป็น water tint ที่มีความฉ่ำ แล้วก็มีความแบบเป็น stain เบาๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเช็ดให้ดูนะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เช็ดก็ออกแหละนะคะ ก็แต่ว่าเหลือเป็นความ stain เบาๆ อยู่ที่ปากนิดนึง ซึ่งดิฉันก็ชอบ อันที่สองเบอร์สองค่ะ อันนี้ชื่อสีว่า Millet Peach นะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบว่า ส้มๆเนาะ ชอบตรงแพ็กเกจที่มันจะมีความผลมงผลไม้ อันนี้สตรอเบอรี่เนาะ อันนี้ก็พีชอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก เป็นความแบบ packaging อาจจะไม่ได้แบบดูสวยหรูอะไรอะแต่ว่ามันเป็นความเหมือนใช้ง่ายแล้วก็เก็บง่ายนะคะอะสีเบอร์สองก็จะเป็นความแบบส้มแหละ coral อะไรอย่างนี้นะคะ สีนี้ไม่ค่อยได้ใช้ตามภาษาคนไม่ได้ปลื้มสีส้มสักเท่าไหร่ แต่ว่าน้องเขาก็ดี เธอ เออ ดี อ่ะ เบอร์สองนะคะ นี่เบอร์สองเนาะ เห็นไหม พอเบนเบนเกลี่ยๆมันก็จะส้มประมาณเนี้ย คือเนื้อมันเป็นน้ำน้ำอะนะคะ เนี่ย มันแบบเกลี่ยง่าย คือเขาเรียกว่ามันปาดง่ายมาก คือ applicator มันไม่แข็งค่ะ บางแบรนด์มันแข็ง มันจะเหมือนแบบ มันจะเรียกว่าไง มันจะเหมือนใช้ไม่ค่อย พอ applicator มันแข็งบางทีเราจะรู้สึกว่าไม่อยากใช้เนาะ แล้วสีชัด ถือว่ากลบสีปากที่แบบขอบขอบเข้มเข้มค้ำๆของปาล์มได้เป็นอย่างดีนะคะ ดูดิสีสวยมาก คือต้องขออภัยในความเมคอัพที่ว่ามันแบบว่ามันมันมันแน่นไง พอมันแน่นแล้วก็จะดูเป็นลุคนางร้าย พอคือสีส้มนี่นะ ฉันจะบอกเลยว่ามันดูมีความเป็นลุคนางร้าย เวลาฉันที่ฉันทาฉันจะแบบหน้ามันร้ายอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆเป็นคนเป็นคนจิตใจดีนะคะ แต่ว่า อืม ลิปดีอะแก ฉันชอบฉันใช้บ่อยมากในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาจนเข้าเดือนตุลาก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาซื้อลิปเยอะมาก กูใช้แล้วงงว่ากูไม่รู้จะใช้ตัวไหนก่อน แต่ว่าที่ที่ใช้มาเนี่ยดีดีเกือบทุกตัวเลยนะคะ ก็เป็นสีที่ปลื้มอีกเหมือนกันนะ สีส้มถึงแม้จะดิฉันจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าพอลงกับปากแล้วก็สวย ปากฉันสวย ปากเธอก็ต้องสวยปะเนี่ย พอเช็ดออกมันจะเหลือเป็น stain นิดนิดเห็นนะ แต่ถ้าคือเหมือนแบบกินข้าว กินน้ำข้าวขาหมูข้าวขาข้าวมันไก่ยำก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่รอดนะลูก มันไม่สามารถแบบอยู่ยงคงกระพันขนาดนั้นได้นะคะ และสีเบอร์สุดท้ายค่ะ คือเบอร์สาม Cherry Bomb นี่ก็จะเป็นรูปเชอรี่อะไรอย่างเงี้ย ปากยายนางแบบนี่สวยเหลือเกิน ตัดมาที่ปากกูปากเบี้ยวแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นสีที่โปรดของปาล์มเพราะมันจะออกแดงๆชมพูหน่อยนะคะ นี่ อันนี้คือสีเบอร์สามเนาะ อันหนึ่ง สอง สาม ไม่รู้พอจะเห็นว่ามีความชมพูส้มและก็แดงที่มันติดชมพูเนสหนึ่งนะคะ อ่าลงที่ปากเลย เห็นนะสีชัด จากที่ปากมันดูซีดๆอะไรอย่างเงี้ย สีชัด ราคาถูกด้วยอะ คือบางทีแบบฉันน่ะเป็นคนชอบใช้เครื่องสำอางไทยใช่ปะ เรารู้สึกว่าเครื่องสำอางไทยบางทีแม่งดีมากๆ คือปาล์มอะซื้อ tint ของแบรนด์เกาหลีทีไรปาล์มรู้สึกว่า มันแห้งอะ tint เกาหลีมันติดทนก็จริงแต่มันแห้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคา สูงอยู่นะ เราอะเนาะ มันแบบ เบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเงี้ย <laughs> เธอดูสีเนี้ย สีที่ฉันชอบที่สุด แดงๆอะไรเงี้ย สีไหนที่ฉันทาก็ดูเป็นลุคนางร้ายไปหมดเลยป่ะ เพราะว่าเมคอัพวันนี้มันแน่นไงเธอ สีนี้ก็สวยเหมือนกัน คือสวยทุกสีเธออ่ะฉันเอาผสมกันเลยกับ นะคะ แล้วก็คือมันชอบตรงที่ว่าเนื้อมันดีค่ะ เนื้อมันมีความแบบเป็นความฉ่ำๆอ่ะ ปามปามพูดไม่ถูกแต่ว่าเนื้อมันจะอารมณ์เนื้อน้ำเออเนื้อน้ำ แล้วมันมีความเป็นเจลลี่เจลลี่หน่อยๆ ที่มันจะมีความไม่น้ำซะทีเดียว เธอทุกทุกคนน่าจะเคยใช้ lip tint เนาะที่มันจะเป็นความน้ำและเป็นเหมือนอุทัยทิพย์ที่เป็น stain ติดๆ แต่ตัวนี้มันจะมีความ tint แหละ แต่มันมีความเจลลี่แบบ นุ่มๆอยู่ตัวนั้นอยู่ในอยู่ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันทำให้ปากไม่แห้งไม่แตกไม่ลอกเป็นขุยค่ะ เพราะว่า tint บางตัวมันทำให้ปากแห้งมากๆ ซึ่งไม่ปลื้มจุยเลย ไม่ปลื้มจุยเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ปลื้มจุยมาก ปลื้มจุยคือปลื้มใจนะคะ ก็คือ love มาก ชอบทั้งสามสีไม่ไม่มีสีไหนที่แนะนำเพราะว่าชอบสุดก็คือแนะนำทั้งสามสีเลย แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ไทยของเราด้วย sivanna Colors นะคะดิฉันต้องออกเสียงแบรนด์เขาให้ถูกเพราะว่าเขาบอกในเพจแล้วว่าเขาคือ sivanna ไม่ใช่ sivanna <laughs> มันอาจจะชินไปนิดนึงนะคะ ก็ลองหาดูก็แล้วกันนะคะ คิดว่าเป็นลิปอ่าที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบคือมาลงแก้มลงปากได้แล้วมีความแบบนี้เห็นป่ะจุยซี่ไม่ได้แตกต่างจากความลิปเกาหลีปาล์มก็ใช้ลิปเกาหลีแต่ว่าแทบจะไม่ค่อยรีวิวนะคะเอาจริงเพราะมันแบบมันมันไม่ถึงขนาดแบบชอบอะคือเหมือนซื้อมาลอง แล้วก็โอเคได้ แต่ว่าไม่ชอบค่ะ สิ่งที่บางทีแบบเวลาปั๊มรีวิวอะคือมันต้องมีความชอบมาแล้วด้วยค่ะมันถึงจะเหมือนมารีวิว เพราะถ้าเกิดเมื่อไม่มีความชอบในการรีวิว มันจะรีวิวออกมาได้ไม่เต็มที่ คือมันจะมีความแบบเอ๊ะอะอูอูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งลิปสติกแบรนด์ไทยบางตัว ที่อยู่ในตะกร้ามา สี่ห้า เดือนก็ยังไม่รีวิว เพราะอะไร ไม่ชอบเนื้อ เพราะว่ามันแห้งเป็น stain ซึ่งจะไม่โชว์หรอกนะว่าเป็นแบรนด์อะไร เพราะว่าเดี๋ยวโดนฟ้องนะคะ มันจะมีความแห้งอ่ะ มันจะมีความแห้งแบบเนี้ย พอแห้งแบบเนี้ย ปากมันจะ มัน มันติดทนแหละ ติดทนมาก แต่ปากมันจะแห้งไป มันก็เลยไม่ชอบ ในความจุยซี่ เธอดูดิความมันเป็นจุยซี่เจลลี่เจลลี่มาเทียบกัน เห็นไหม แต่ตัวนี้มันจะติดทนมากกว่านะคะ นี่เห็นป่ะ มันจะติดทนมากกว่าตัวของ sivanna นั่นเองนะคะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ซีเรียสสำหรับการเหมือนแบบเติมลิปบ่อยๆ เพราะรู้สึกว่าดิฉันเติมลิปบ่อยๆได้ คนสวยไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกใจในการเติมลิปบ่อยๆก็ใช้ tint เอานะคะ เดี๋ยวเราจะลิงก์พิกัดไว้ให้นะคะ น่าจะเป็นใน Shopee ก็แล้วกันนะ เพราะซื้อหาหาหากันได้ง่ายๆนะคะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บำด้วยนำมาในโซเชียลมีเดียได้อื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Creator ไอเจียบำเรงนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ไม่งั้นจะพลาดของชื่อและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆเท่านั้นไม่เกินสามร้อยไม่เกินห้าร้อยหรอกเอาจริงเพราะว่าทรัพยากรเงินของเรานี่มันน้อยนิดนะคะ เป็นคนเบี้ยน้อยหอยน้อย แต่ถ้าใครใจดีเธอจะ donate ให้ฉันก็จะกราบขอบพระคุณมากกดปุ่มปุ่ม Super Thanks ได้เลยเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มนะ ก็จะกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ หรือจะ donate โดยตรงได้เลยค่ะที่พร้อมเพย์แต่ถ้าไม่สะดวกใจในการ donate ต่างๆเนี่ยก็สามารถดูโฆษณาทุกๆชิ้นโดยไม่เกิดสคริปต์ตรงนั้นก็จะเป็นรายได้ให้ปาล์มด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย